พร้อมแล้วที่จะประกาศ
ลุ้นน้ำกันครับ
ผลการออกเลขรางวัลให้ประธานรับทราบ
YouTube ช่วยพอเด้อ YouTube เด้อมันมาเด้อ
ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ 145 ออกข้างวันที่ 16 เดือนธันวา ปี 2024 รางวัลเลข6โต
เพื่อเลขไทย มันไปออก
เลขที่ออกได้แก่
ประทัดเนาะ เพื่อเลขอันนี้มันเลข YouTube
หมายเล
มาออกเลขเล่า
ข 734601
01 เต็ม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  01อ้าวปาคือมาหา01วะปาด YouTube ให้โชค YouTube ให้โชค YouTube ให้โชค 01 01แล้ว เออพ่อถูกเลขพ่อถูกเลขโอ้ 01เออปาดปาด เต็มเต็ม YouTube ให้โชค มาแล้ว ปาดถึงอีหลีถึงอีหลี น้อง YouTube ให้โชค โอ้ ปาน501ไหมมันออก601โอ้ โอ้ สุดยอดเว้ยดีใจเว้ย โอ้ สุดยอดสุดยอด
บอสโจ แทบช็อกหลังตำลาวออกเมื่อคืนนี่พี่น้อง สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนคลับอีหลาอุ๋งอิ๋งทั้งในประเทศ และก็ต่างประเทศมาทักทายกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องกับช่องหนุ่มภูลังกา channel พี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็ อัปเดตเนาะพี่น้องเนาะบอสโจ สุดปังพี่น้องหลังจากตำลาวออกเมื่อคืนนี้ พระเอกน้อยเฮาน้อง YouTube เข้าเต็มๆพี่น้อง โอ้ยหลังจากตำลาวออกเมื่อคืนนะพี่น้อง 4601เนาะพี่น้องเนาะเต็มๆเลย01เบอร์ห้องพระเอกน้อยน้อง YouTube นามวงศาเนาะพี่น้องเนาะ พัชระนามวงศาพี่น้องโอ้ย บอสโจแทบช็อกลุ้นอยู่ในรถเมื่อคืนนี้หนุ่มภูลังกาก็ตื่นเต้นนำพี่น้อง โอ้โห สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยให้โชคบอสโจเต็มๆเลย บ่น่าเชื่อเนาะพี่น้องหลังจาก ลุ้นหวยไทยแล้วมันหลุด ตามหวยลาวต่อพี่น้องตามลาวต่อ โอ้บ่น่าเชื่อ บ่น่าเชื่อสิมา01เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เสียงรถดังพี่น้องเอ้ย หลังจาก เมื่อคืนออก01หนุ่มภูลังกาก็คิดในใจอ่ะ01มันเลขอีหยังวะคิดอยู่เด้เมื่อคืนนี่พี่น้อง พอมาเห็นบอสโจโพสต์เท่านั้นล่ะโอ้ย01เบอร์ห้องน้อง YouTube มือน้อง YouTube คอร์ดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ค่อยเอะใจ โอ้ตื่นเต้นนำบอสโจคือกันพี่น้องเมื่อคืนนี้ก็ได้โอ้สุดยอดอีหลี เป็น หานำโชคอีกแล้วพี่น้องเอ้ย น้องยูทูบก็ได้ พระเอกน้อยก็สิปังไปหน้าอีกแล้วพี่น้อง โอ้ ดีใจนำบอสโจเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี้ก็ได้ โอ้โห บ่น่าเชื่อว่ะ ถ้ามันออก 501 นี่พี่น้องเอ้ย บ่ต้องเว้าถึงเลยพี่น้องเอ้ย เฮบักสุดขีดเลยพี่น้องเอ้ย เต็มๆ สามตัว ถ้าออก 501 เมื่อคืน โอ้โห ผิดไปแต้มเดียวพี่น้อง 601 เนาะพี่น้องเนาะ ตำลาวเมื่อคืนนี่ โอ้โห สุดยอดอีหลีว่ะ บ่น่าเชื่อว่าสิมาจนได้เนาะพี่น้องเนาะ 501 นี่ โอ้โห ตำไทยบ่เข้า มาเข้าตำลาวพี่น้อง โอ้โห ให้โชคบอสโจเต็มๆ เลยงวดนี้พี่น้องเอ้ย บ่รู้ว่าบ่ถูกหลาย มันก็ฉลองกันเลยเมื่อคืนนี้พี่น้อง ดีใจนำเนาะ น้องยูทูบมาให้โชคพ่อแล้ว เดี๋ยวสิออกตัวใดอีกก็ยังบ่ทันได้รู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ตำลาวมื้ออื่นอีกก็ลุ้นต่อกันต่อไปอีกพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ทันมีดวงก็ลุ้นต่อไปอีก คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มาแสดงความดีใจนำบอสโจ ตื่นเต้นมันเล่ายังบ่ทันเซาพี่น้อง ตื่นเต้น เห็นเมื่อคืนเบิ่งตั้งหลายรอบ 01 เต็มๆ เลยพี่น้อง ตำลาวเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้อง มาอัปเดตตำลาวสู่พี่สู่น้องฟัง เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนุ่มภูลังกาเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ต่อไป ท้ายคลิปก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์คือเก่าล่ะพี่น้อง เข้ามาชมคลิปให้หนุ่มภูลังกาก็ได้ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ เดินทางไปไสก็ให้ปลอดภัยปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง สวัสดีครับ